แกงปลาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้แกงปลานิลใส่ไอ้นั่น ใส่กวางตุ้ง แซ่บๆ นำกันเด้อเพื่อนๆ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน แกงปลา <coughs> โอ้ย แกงปลานิลใส่กวางตุ้งเด้อ แซ่บๆ มื้อนี้จะใส่น้ำปลาแดกพร้อมพี่น้อง จะเอาน้ำปลาแดกใส่นำ เดี๋ยวไปเอาตักน้ำปลาแดกก่อนเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง นี่ เดี๋ยวน้ำปลาแดกเทใส่เลย มันกำลังเดือด ใส่หลาย มื้อนี้ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ ป๊าดว่ะ ยั่วๆ ยั่วๆ โดยน้ำปลาร้า ยั่วๆ โดยน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยว่าจะบ่ใส่รสดีละ รสดีมันเป็นไขมัน ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีกหน่อยนึง เอาจม จมให้มันจมพี่น้อง ให้เนื้อปลามันจม มันสิขาว ได้น้ำปลาแดกหลายอยู่ หลายเติบ บ่แม่นหลายธรรมดา หลายเติบพี่น้อง คุเลคุเลก่อน ผักมันอยู่ใต้ล่างเด้พี่น้อง ปลามันลงไปแน่ นี่ เอ้ย มือได้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน กับไอ้แกง